ขอล้านวิว
พ่อเทพบุตรพ่อขนุนหนัง พ่อถ่อมตัว
ทำไมอ่ะ
ขอล้านวิวเอาใหม่ลูก อ่ะพี่ขอสามคำแจม
ครับ
พูดมา
ร้อยล้านวิว
มันต้องร้อยล้านวิวแล้วเพลงนี้
ครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับ ทางบ้านด้วยนะครับ
ต้องบอกเลยนะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ศิลปินเนี่ยกว่าที่จะมีเพลงเพลงหนึ่งออกมาเนี่ย จะต้องมีคนมองเห็นศักยภาพอย่างแจมเนี่ยแจมไม่ได้ ผ่านการประกวดการแข่งขันการร้องเพลงมาเหมือนกับผมที่เป็นเดอะสตาร์
อ่าฮะ
ต้องย้ำหน่อย
ครับ
เพื่อคนลืม
ใช่ใช่โอ้ยใครจะไปลืมพี่ตั้มได้
เยอะแยะแจมไม่อยากพูด แจมไม่ได้ใช้ความสามารถในการประกวดเข้ามาแต่ว่าแจมเนี่ยมาในฐานะนักแสดงซึ่งวันนี้
ครับ ใช่
แจมได้ปรับตัวเองแล้วก็ใช้ฝีมือใช้การพัฒนาตัวเอง จนก้าวเข้าสู่การเป็นศิลปินมีซิงเกิลแรกเป็นของตัวเองนั่นหมายความว่า แจมได้พิสูจน์อะไรบางอย่างให้กับ ผู้ใหญ่ หรือผู้บริหาร ได้เห็นว่ามีศักยภาพพอในการที่จะมีซิงเกิลเดี่ยวซิงเกิลแรกเป็นของตัวเองเพราะฉะนั้นวันนี้ครับผมอยากพูดคุยกับ บุคคลสำคัญท่านหนึ่งซึ่งเป็นผู้บริหารของค่าย One Music
ครับ
ผมขอเชิญครับ คุณกั้งก่อนครับผม
ตรงนั้นเลยเหรอ โอ้โห
กั้งครับนั่งตรงกลางเลยครับคุณกั้งครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ